ส้มตีนอีสัตว์อีเหี้ยมึงตายไปซะมึง มึงเป็นควยอะไรนักวะเป็นเหี้ยเป็นเหี้ยอะไรนักวะมึงเป็นควยอะไรนักวะ
ว่าใคร
มึงเป็นควยอะไรนักวะเป็นเหี้ยอะไรนักวะมึงเป็นควยอะไรนักวะเป็นเหี้ยอะไรนักวะ ส้มตีนอีสัตว์อีเหี้ยมึงตายไปซะมึง กูถามให้จบนะกูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง
ค่อยว่ากันอีกหลายเรื่อง
กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง ตอบสิ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง <laughs> แล้วก็ต้องมาร้องไห้อะมันใช่เรื่องไหมอะ ต้องให้ร้องไห้อย่างเดียวเลยนะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึงฮะ ทำไมมึงทำอย่างนี้อ่ะ ทำทำไมอ่ะมันใช่เรื่องไหม เล่นแค่นี้ทำไมไม่ผ่านนะ อัดแค่นี้อัดไปยี่สิบนาทีเลยเหรอ จริงๆภาคนี้ก็ผ่านแล้วเว้ยทำไมต้องน้อยขนาดนั้นน่ะ กูถามว่ากูเป็นอะไรกับมึง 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 แล้วมึงทำอย่างนี้ทำไมอ่ะมันใช่เรื่องไหม เราก็ต้องมานั่งล่าไห้อยู่นั่นแหละ มึงเป็นควยอะไรนะหัวเป็นเหี้ยอะไรนะหัวมึงเป็นส้นตีนอะไรเป็นควยอะไรของมึงอ่ะ เป็นเหี้ยอะไรของมึงฮะ ไอ้นี่ มึงเป็นควยอะไรเป็นเหี้ยอะไรของมึงเป็นควยเหี้ย มึงจะตีกูทำไมฮะมึงตีกูทำไม ฮะ ใครบอกให้มึงตีกูหา มึงจะตีกูทำไม มึงตีกูทำไมฮะ มึงจะตีกูทำไม เดี๋ยวเหอะ มึงนี่ มึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรฮะมึงเป็นอะไร มึงเป็นอะไร ฮะ มึงเป็นอะไรวะ คำถามมึงก็ไม่บอกเนาะ ทำไมคำถามไม่บอกฮะ คำถามมึงก็ไม่บอกเนาะ ทำไมคำถามมึงไม่บอกฮะ บอกให้กูเลยนะ ถ้ามึงไม่บอกมึงเจอกูแน่ เดี๋ยวเถอะ เวลาให้บอกไม่บอกเวลามึงไม่ให้บอกมึงชอบบอกเหลือเกินเนี่ยเป็นอะไรมั่งไหม คะแนนฉันไม่ทั้งหมดหนึ่งหมื่นอะหมื่นหมื่นแปดอะหมื่นแปด ไม่ใช่หนึ่งหมื่นแปดพันนะหนึ่งหมื่นแปดร้อย หนึ่งหมื่นแปดร้อยค่ะทุกคนหนึ่งหมื่นแปดร้อยร้อยแปดนั่นแหละร้อยแปดไป อ่ะไป ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะโอ้ยอีกแล้วนะ ไปสิ ทำไมทำไมมึงไม่ไปแล้วมึงจะอยู่ทำไมนักวะอะไรก็หยุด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 เนี่ยเนี่ยฮะหลายรอบละ ไอ้เหี้ยพ่อแม่ใครมึงสอนอย่างงี้วะ มึงมาทำนิสัยแบบนี้แหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวกูเอามีดฟันแม่งเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย มึงไม่ต้องมาตบกูเลยมึงจะเอามือตบกูเหรอเดี๋ยวเถอะ มึงเป็นคนอย่างนี้แน่ๆวะเอามันมาเอามือมาตบกูอย่างนี้เถอะต่อยแม่งเลยไอ้เหี้ยควายอุ้ยอุ้ย ขอโทษทีพูดความหยาบ เกิดไหม เร็วเร็วอุ้ยเร็วเร็วหน่อยเสียเวลา จะกดออกทำไมนะวะชอบกดชอบกดออกนั่นแหละ แม่งก็กดออกนั่นแหละกดออกกดออกทำต่อทำต่อนั่นแหละ